โลกจะค่อยๆสอนเราเองนะครับว่าใคร เป็นมิตรแท้และใครเป็นได้เพียงแค่คนรู้จักกันเท่านั้นนะครับ ในชีวิตของคนเราทุกคนนะครับ ที่เราผ่านผู้คนมามากมาย ผ่านการพบปะ ผ่านการพูดคุย ผ่านการคบหาสมาคมกับใครต่อใครมากมายหลายชีวิตนะครับ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา มีทั้งคนที่จริงใจและคนที่ไม่จริงใจ คนที่มาหาประโยชน์กับเรา คนที่ มีความรู้สึกจริงใจ ต้องการที่จะหยิบยื่นช่วยเหลือเรา ต้องการที่จะ support ให้ชีวิตของเราดีขึ้น หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ มีมากมายหลายคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราเนาะ เราก็รู้จักคนมามากมาย เพราะฉะนั้นโลกนะมันก็จะค่อยๆสแกน ในคำว่าโลกในที่นี้หมายถึงเวลาเนาะ เวลาหรือว่าสังคม มันจะค่อยๆพิสูจน์ ค่อยๆสแกนให้เห็นว่าใครที่เป็นเพื่อนแท้หรือว่าใครเป็นแค่เพียง คนรู้จักกันแค่นั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองนั่นแหละเป็นคนที่จะตัดสินใจ แล้วก็เป็นคนที่จะมองเห็นสิ่งที่มันค่อยๆเกิดขึ้น เนื่องจากวันเวลาได้พิสูจน์ เนื่องจากโลกนี้ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าคนที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเราแต่ละคนนั้นใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยดูจากพฤติกรรมดูจากการยืนระยะของเขานะครับ และการแสดงออกของเขาในช่วงแรกในท่ามกลางและตอนท้ายเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ เราก็จะสรุปได้ว่าใครล่ะเป็น เพื่อนแท้เป็นมิตรแท้ของเราใครล่ะที่จะ ได้เป็นแค่เพียงคนที่เคยรู้จักกันนะ คนรู้จักกันกับคนที่เคยรู้จักกันก็เจ็บปวดนะ คนที่รู้จักกันก็หมายความว่าแต่ก่อนเคยสนิทกันปัจจุบันก็เพียงแค่คนรู้จักกัน แต่ว่าคนที่เคยรู้จักกันเนี่ยมันหนักกว่าก็คือ <laughs> นะครับ ไม่ใช่แค่คนรู้จักกัน เคยรู้จักกันหมายความว่าทุกทุกวันนี้ก็ไม่อยากรู้จักแล้วนะ <laughs> ไม่อยากรู้จักแล้ว มันมีบางคนที่ทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ เวลาที่เราประสบการณ์ที่มันสอนเราเนาะว่าเออคนเนี้ยนะเป็นเป็นเพื่อนแท้ของเราเลยคนนี้คบได้เอ่ออีกคนหนึ่งก็คือ เอ่อเคยเป็นเพื่อนแท้แต่ว่าตอนนี้เพียงแต่ว่าเอ่อเป็นคนรู้จักอืมเป็นคนรู้จักกันก็พอแล้วนะลดลดสถานะลงมาลดความสำคัญลงมาเป็นเพียงแค่คนรู้จักกันก็พอ อีกคนหนึ่งก็คือคนที่เคยรู้จักหมายความว่าเอ่อเคยรู้จัก แต่ทุกวันนี้ไม่ไม่รู้จักละอืม เคยรู้จักในอดีตเคยรู้จักแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่อยากรู้จักไม่อยากจะไปพูดคุยไม่อยากจะไปคบหาสมาคมไม่อยากไปยุ่งเกี่ยวด้วยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราใช้ชีวิตมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะค่อยๆสแกนค่อยๆเห็น ใครบางคนที่ควรที่จะอยู่ อยู่ในสถานะที่เราให้การยอมรับในระดับไหน ในระดับเป็นเพื่อนแท้ในระดับเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นคนรู้จักหรือเป็นเพียงเพียงแค่คนเคยรู้จักหรือเป็นคนที่เราเกลียดก็มีนะอ่าอันนี้อันนี้ก็รุนแรงไปนิดนึงนะครับเอาเป็นไว้เอาเป็นว่าแค่เพียงคนที่เคยรู้จักก็แรงพอนะครับ <laughs> ก็ก็รุนแรง รุนแรงแล้วนะครับก็ถือว่าใช้คำแรงแล้วอ่าต่อไปก็คือเรามาพิจารณาดูนะครับเวลาที่เราเป็นเด็กเนาะในย้อนวันเวลากลับไปตอนที่เราเป็นเด็กๆเราจะรู้สึกว่าเรามีเพื่อนมากมายเหลือเกินโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นกับเพื่อนก็ยิ่งเยอะเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะครับพอมาสู่วัยที่อายุมากขึ้นเริ่มเริ่มสู่วัยที่ทำงาน เพื่อนที่แบบมีมากมายเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยมันก็เริ่มน้อยลงน้อยลงนะมันก็เริ่มอยู่ในวงแคบวงจำกัดคืออยู่เฉพาะในกลุ่มของเพื่อนร่วมงานหรือว่ากลุ่มของคนที่มีความชอบพอหรือว่าคอเดียวกันในเรื่องใดเรื่องหนึ่งมันก็จะอยู่ในวงแคบลงมานะครับหลังจากที่ผ่านช่วงเวลาทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเพื่อนที่มีอยู่ที่ถือว่าน้อยอยู่แล้วมันก็จะยิ่งน้อยลงไปอีกมันก็จะยิ่ง แคบลงไปอีกนะครับเป็นเพื่อนในกลุ่มเล็กๆนะพออายุมากขึ้นไปอีกนะ อายุมากเนี่ยก็ไม่รู้จะเท่าไหร่นะผมก็ตอนนี้อายุก็ประมาณยังไม่ยังไม่ถึงสี่สิบดีเนาะแต่เป็นห้าสิบหกสิบก็ยังมองภาพไม่ออกว่าเพื่อนมันจะน้อยลงแค่ไหนแต่เขาบอกว่าต่อให้เพื่อนเราจะน้อยลงน้อยลงนะจากที่เป็นเด็กๆเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยเพื่อนจะเยอะเนาะแล้วก็ค่อยๆลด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 ลงมาตอนช่วงเรา วัยทำงานวัยสูงอายุวัยที่มีครอบครัว เพื่อนเราจะน้อยลงแค่ไหนแล้วก็สูงอายุขึ้นไปประมาณเกษียณอายุลงไปเนี่ยเพื่อนจะเหลือแค่ไหนก็ยังไม่ทราบแต่เขาบอกว่า เวลามันจะค่อยๆคัดสรรคนนะครับให้มันเหลือน้อยก็จริงอยู่แต่ว่ามันตัดคนที่ไม่จำเป็นออกไปมันตัดคนที่ไม่ได้สร้างประโยชน์ไม่สร้างปฏิสัมพันธ์อะไรให้กับตัวเราเองออกไปให้หมดนะก็คงเหลือแต่เพื่อนที่แบบว่า ยังพูดคุยยังปฏิสัมพันธ์กันอยู่ยังไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบกันอยู่ยังมีความสนอกสนใจในชีวิตยังให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่มันก็คัดให้เหลือแต่คนที่แบบว่ามีประโยชน์จริงๆเอาคั้นเอาเฉพาะหัวกะทิจริงๆเวลามันมันจัดสรรอย่างนี้จริงๆสมัยแต่ก่อนผมนึกภาพไม่ออกเราคิดว่าเรามีเพื่อนมากมายหลากหลายแม้แต่กระทั่งเรามีเพื่อนใน Facebook เพื่อนใน ไลน์ เพื่อนใน แอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆเรารู้สึกเรามีเพื่อนเยอะแยะไปหมดเลยแต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยเรากลับรู้สึกยิ่งมีเพื่อนเยอะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะบางคนถึงก็บอกว่า สำหรับเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วไม่ยอมที่จะมีปฏิสัมพันธ์อะไรก็ขอลบทิ้งนะเขาบอกต้องขออนุญาตลบทิ้งนะเพราะว่าไม่เกิดประโยชน์เลยไม่มากดไลค์ไม่มากดแชร์ไม่มาทำอะไรให้เลยเป็นเพื่อนกันทำไมนะเออก็อาจจะแบบเครียดนะอาจจะเป็นเพื่อนกันอยู่ทำไมลบทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะอารมณ์เนี้ยนะครับแต่ว่าก็พูดด้วยความรักษาน้ำใจกันก็บอกว่าเออเราไม่มีเพื่อนอยู่เยอะมากเลยแต่เพื่อนที่ไม่ปฏิสัมพันธ์ไม่มามีการ กดไลค์กดแชร์ไม่มีการมาพูดคุยไม่มีการช่วยเหลืออะไรกันไม่มีการ เอ่อเคลื่อนไหวอะไรเลยเนี่ยก็ขอลบทิ้งก็แล้วกันมันก็มีคนที่ที่ขออนุญาตลบอย่างนี้ก็มีนะครับนั่นหมายความว่าคนเรายิ่งโตยิ่งรู้สึกเหงา รู้สึกมีเพื่อนน้อยลงน้อยลงน้อยลงแต่ในทางถ้ามองในในในแง่บวกก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะครับก็ เหมือนกับว่าโลกนี้นะครับเวลามันค่อยๆพิสูจน์ค่อยๆคัดสรรคนที่ดีๆ คนที่ไม่ดีออกไปนะครับคนที่ <laughs> ว่าจะบอกเขาไม่ดีก็เออไม่ใช่นะเป็นการใส่ร้ายเขา ค่อยๆคัดสรรคนที่ เขาไม่จริงใจกับเราคนที่เขา จริงๆแล้วเขาก็ก็ไม่ได้มาอีนางขังคออะไรกับเราไม่ได้ให้ความสนใจในเราตัวเรามาก แค่ไหนไม่ว่าเราจะสุขจะทุกข์เขาก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้นี่อยู่แล้วคือเขาแค่รู้จักเฉยๆนะเขาไม่ได้มาอะไรกับคุณมากมายเพราะฉะนั้นเขาก็ค่อยๆคัดสรรเวลามันค่อยๆคัดสรรคนเหล่านี้ออกไปที่คนมีความรู้สึกห่างเหินกับเราค่อยๆออกไปเหลือแต่คนที่ เป็นหัวกะทิคนที่ มีความจริงใจกับเรามีความรู้สึกว่า มีความเป็นห่วงเป็นใยเรามีการติดต่อมีการให้กำลังใจอะไรกันอยู่ตลอดเวลาคือคนที่เป็นเพื่อนแท้จริงๆเนี่ยก็คงอยู่กับเรานะครับเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับสังเกตดูนะครับเราลองสังเกตดูนะครับเวลาเรามีอายุมากขึ้นเราจะยิ่งเหลือเพื่อนน้อยลงจริงหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาก็จะค่อยๆคัดสรรเพื่อนแท้ ให้เหลืออยู่กับเราเท่าที่เหลืออยู่นะครับแล้วก็จะค่อยๆคัดคนที่เป็นแค่เพียงคนรู้จักกันหรือว่าคนที่เป็นแค่เพียงคนที่เคยรู้จักกันออกไปจากชีวิตของเราเหลือไว้แต่เพื่อนแท้เท่านั้นนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดหัวใจ กดแชร์ไปให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้รับชมด้วยกดคอมเมนต์ติชมกันเข้ามาได้นะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรหรือว่าจะกด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันก็รีบเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วเป็นเพื่อนกันก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะไม่ใช่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ทิ้งกันไว้เฉยๆนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาจะคัดสรรไว้ <laughs> นะเดี๋ยวโลกนี้จะคัดสรรสแกนออกไปนะครับเออไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับไม่กดไลค์ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันไว้นะครับเพื่อเผื่อว่าจะได้เปิดมาเจอคลิปนี้มันจะส่งไปให้เห็นเห็นตลอดเวลาเออเออโอเคนะคลิปไหนดีมีประโยชน์ก็ชมต่อไปคลิปไหนยาวเกินไปพูดเยอะไม่อยากฟังก็ก็กดเลื่อนผ่านก็ไม่เป็นไรจะได้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่จะตั้งใจนำมามอบให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมได้ตั้งใจผลิตคลิปดีๆนะครับสร้างคลิปดีๆออกมาให้กับเพื่อนๆได้รับชมในโอกาสต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ